สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวโสภิตนภา วรรณา หรือชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ เป็นนิสิตจิตวิทยาชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องฤดูกาลเปลี่ยนไปทำไมความรู้สึกเปลี่ยนตาม ทุกคนอาจจะเคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่าฤดูกาลเปลี่ยนไปทำไมความรู้สึกถึงเปลี่ยนตาม โดยปกติแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตล้วนมีความเชื่อมโยงกับฤดูกาลค่ะ ยกตัวอย่างได้เช่น การที่พืชต้องการแสงเพื่อเจริญเติบโต และสัตว์ที่เข้าภาวะฤดูจำศีลค่ะ บางครั้งนะคะในฤดูร้อนคนบางคนอาจจะชอบออกไปเดินเล่นตากแดด ดูอากาศท้องฟ้าที่แจ่มใส หรือไปนอนตากแดด ส่วนคนบางคนในฤดูร้อนอาจจะรู้สึกเหนอะหนะเหนียวตัวไม่อยากออกจากบ้าน อยากเปิดแอร์นอน ส่วนในฤดูฝน คนบางคนอาจจะรู้สึกว่าหดหู่หรือโดดเดี่ยว อาจจะแบบว่าไม่อยากไปไหนเลย ส่วนในฤดูหนาว คนบางคนอาจจะชอบอยู่บนที่นอน หรือได้การได้นอนพักผ่อนนั่นเองค่ะ โดยข้อมูลจากบทความของเท็กเซีย อีแวน นักจิตวิทยาชาวซานฟรานซิสโกที่อยู่ในสหรัฐได้กล่าวไว้ว่า การที่สภาวะอากาศส่งผลต่อความรู้สึกของมนุษย์ เป็นเพราะร่างกายของมนุษย์ได้หลั่งสารชนิดหนึ่งหรือฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเซโรโทนิน ซึ่งเซโรโทนินมีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ซึ่งจะหลั่งออกมามากในช่วงเวลาที่มีแสงแดดอย่างมากและได้รับคาร์โบไฮเดรตอย่างมาก และจะลดลงในช่วงที่ท้องฟ้าหรือเมฆครึ้ม และในช่วงฤดูหนาวที่มีระยะกลางวันน้อยกว่ากลางคืนนั่นเองค่ะ ในฤดูหนาวบางประเทศอาจจะทำให้เกิดภาวะภาวะหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าภาวะ Seasonal Affective Disorder หรือภาวะแซดนั่นเองค่ะ เรียกเป็นชื่อไทยก็คืออาการซึมเศร้าเมื่อเปลี่ยนฤดูกาล โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะ จะมีอาการซึมเศร้าเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไปค่ะ ส่วนใหญ่ในคนไทยนะคะ จะเป็นอาการนี้ในช่วงฤดูฝน ซึ่งมีบรรยากาศขมุกขมัวไม่สดใส หรือบางคนรู้สึกว่ายิ่งฝนตกยิ่งทำให้หดหู่ แต่ในบางคนอาจจะเกิดในฤดูร้อน ที่รู้สึกว่าร่างกายตัวเองปรับตัวไม่ทัน ทำให้เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนั่นเองค่ะ โดยอาการของภาวะแซดนะคะ ก็จะมีเหนื่อยล้า แยกตัวออกจากสังคม เบื่ออาหาร ส่งผลให้น้ำหนักลด นอนไม่หลับ หรือกระสับกระส่าย โดยจะเป็นเฉพาะในฤดูนั้นๆ แต่ว่าอาจจะมีการส่งผลเป็นระยะยาวนาน เช่น สี่ถึงห้า เดือนต่อปีนั่นเองค่ะ วิธีการรับมือกับภาวะแซดนะคะ หนึ่ง อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่เฉยๆ สอง ออกไปพบปะผู้คน หรือเพื่อนฝูง หรือออกไปสังสรรค์นั่นเองค่ะ สาม ออกกำลังกาย สี่ ใช้เวลากับครอบครัว ห้า นอนพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าทำไมฤดูกาลเปลี่ยนไปความรู้สึกของเราถึงเปลี่ยนตาม ก็อาจจะเกิดได้ทั้งจากสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่เกิดในฤดูนั้น ซึ่งจะส่งผลต่อความรู้สึกและอารมณ์เราตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเอง สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลก็ไม่ต่างอะไรจากการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อ หดหู่หรือโดดเดี่ยว แต่ถ้าหากเราเข้าใจร่างกายและจิตใจของตัวเอง ก็จะมีวิธีที่รับมือได้อย่างเหมาะสมในช่วงเวลานั้นๆ การที่ฤดูกาลนั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากเรามีวิธีที่พร้อมรับมือ เราก็จะผ่านมันไปในทุกฤดูกาลด้วยความเข้าใจและจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ